กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านฮะ ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนชาวแขกชาวบ้าอะไรนะคะก็ ดูกันได้นะคะ <laughs> ทุย พูดอะไรวะเนี่ยเออ หลุดตั้งแต่หน้าคลิปเลยโอเค วันนี้ก็จะที่เกมที่จะมาเล่นกันนะคะ ก็คือ Clash of Clans ลุ้นลุ้นลุ้น เมืองกูจะโดนบุกหรือเปล่าวะ นั่นน่ะสิเมืองกูจะโดนบุกหรือเปล่าวะ นั่นไงเหลือเก้าร้อยแปดสิบเก้าเองอ่ะหรือว่ามันเท่าเดิมวะ เอิ่ม ขอบคุณมากค่ะที่คุณมาบุกผมแค่ archer สองตัว ขอบคุณครับ I need โอเค ต้องการคนใช่ไหม อ่า ส่งบาบาให้ ไป อืม เดี๋ยวดูทหาร ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบห้า ห้า สาม อืม เอา archer ไปแล้วกัน จะเอามาทำไมตั้งเท่านี้วะเนี่ย เออ ตื่นอ้ำตื่นเช้าแล้ว เออ อ่า มีคนรับคนนะฮะ แต่เราก็ยังจะไม่รับนะคะ มา ซึ่งคุณสมบัติของแคนแล้วนะคะทุย ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีเนาะ เนี่ยค่ะ แคนเราก็ชื่อว่า Kingdom Mafia ใครสนใจเข้ามาก็เข้าได้นะคะ นะคะกฎของแคนเราก็มีหนึ่งห้ามพูดคำหยาบ ห้ามด่าพ่อแม่นะคะสองเวลาขอคนต้องส่งให้ทุกครั้งที่ขอนะคะสามปรึกษาได้ทุกเรื่องสี่ออนทุกวันห้าแล้วแคนเราจะโตไปด้วยกันโอเคนะคะจบข่าวค่ะทุย โอ้ย มันจะแซงเราอีกในไม่ช้า ไปส่องเมืองของแต่ละคนนะคะ อันดับแรกเลยค่ะเมืองของคุณมาเฟียนะคะ เมืองเขาก็ยังไม่ได้โดนบุกอยู่เหมือนเดิมนะคะ อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> ในเมื่อเขายังไม่ได้ถอนอะไรนักหนาเนาะนี่ค่ะพอถึง พวกอ่าเขาเรียกไงเดี๋ยวเทศกาลอะไรบางอย่างนะคะมันก็จะมีอัปเดตมาค่ะอย่างเช่นฮาโลวีนเป็นไงล่ะ นี่มีเสียงด้วยฟักทองมีพัมกิน อ่านี่ก็มีรูปหน้า อันนี้ก็เป็นรูปหน้า อ่าอันนี้ก็ เป็นรูปหัวกะโหลก อันนี้ก็เป็นหม้อ อะไรวะ หม้อน้ำยา นะคะเป็นหม้อน้ำยา ขอไม้ยังอยู่เหมือนเดิม ก็มีฟักทองแบบเดี่ยวๆอุ้ยเมืองของคุณมาเฟียนะคะเขาเน้นบาบาเป็นหลักนะคะ แต่ละคนเขาแต่แต่คนใน clan เรานะคะ ก็จะมี skill ไม่เหมือนกันค่ะ ส่วนอย่างอ้ำนี่เขาก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะ skill archer นะ skill archer อืม ถอนมา ของของคุณมาเฟียเขาก็จะเป็น skill ของตัวบาบานะคะ มาดูคุณศศิลักษณ์บ้างนะคะ อือโอ้ โอ้ อันนี้ skill นะคะ skill บาบาค่ะ ทำไมถึงมีแต่คน skill บาบาวะ <laughs> มาดูคุณ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เขาเข้า clan มาใหม่นะคะ ไปดูก่อน แล้วเขาจะ เราก็จะขอเรียกเขาว่าคุณห้าแล้วกันนะคะ อันนี้ skill ฮะ ไม่มี skill อะไรเลยค่ะ อันนะ เฮ้ย skill โท skill ตัวโท นะ skill ตัวโท อืม โทเรามีแค่ไม่กี่ตัวเองวะ กอบลินกูเป็นฝูงเลย ไปตีเอาทั่วแป๊บนึง ขอเมือง อันนี้ ไม่เอาดีกว่า แปดพันหนึ่งหมื่นไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ด ไม่เอา ตีมาสามหมื่น เอาไหม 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 เอา ปล่อยมันไปตามยถากรรม โอเค โอเค ตอนนี้คือ จะมาตีพวกเอาเงินอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ไม่ได้ตีอันนั้นอย่างเดียว โอ้ สู้กันเลยเดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงเกมนิดนึง อันนะ ซูมออกมา โอเค ตอนนี้นะคะ ฝ่าย archer นะคะกำลังยิงแล้วตัวโททำอะไรฮะทำไมตัวโทมันถึงไม่ทุบกำแพงฮะ มันเข้าไปทุบอันนั้นทำไมฮะ อืม คุณว่าเรามีสิทธิ์ที่เราจะชนะไหม อืม archer ก็คอยเป็นกำลังตัว support ไปก่อนนะคะ นั่น เออรอดแล้วเว้ย ไม่โดนลบยี่สิบเอ็ดแล้วเว้ย เอ้ยอะกูรอดแล้ว เป็นไงล่ะ เอิ่ม ทหารกูหมดแล้วนะ เหลือแค่ archer ผมเหลือแต่ archer กับรอยยิ้ม จริงๆนะ ปล่อยชีวิตตัวบาบาผม เฮ้ยตีตี clan ให้แตกพอละ ตีพอว่าพอตี clan แตกเออ เกือบจะแตกอะ ได้ถ้วยรางวัลมาตั้งแปดเนี่ย นะ ตึ๊ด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 โอ้ โห สร้างสร้างสร้าง เอาบาบามาก่อนเลย ถ้าเกิดว่าเราพูดชื่อตัวละครผิดนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หวังว่าคุณจะเข้าใจเนาะ โอเค อืม เล่นแคนรับแขกมันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรให้น่าเล่นด้วยนะ แคนสมัครรับคนฮะ อ้าว เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วเหรอ อืม อืม คุณฮะเขารับแซบมาอย่างเดียวฮะ เขาไม่ได้บอกอะไรมาเลย เขารับแซบอย่างเดียวฮะ ดูร้านค้าที่เราแม่งซื้ออะไรได้บ้างวะ ซื้อไม่ได้นะคะ ต้องรออัปเดตก่อนปะผมถึงจะซื้อได้เอ้ยก็คือมาในตอนนี้ อืม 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 นั่นนะ อืม อืม คลิปนี้แบบเหงาหงอยนะ ฟังเพลงไหมเดี๋ยวออกไปเปิดเพลงให้ <laughs> มามามาเดี๋ยวออกไปเปิดเพลงให้ ดูว่าเพลงกูมันจะทำให้ง่วงยิ่งกว่าเดิมดีกว่า ฟังไปฟังไปก่อนนะคะ คือ ไม่ได้โหลดเพลงอะไรมาเยอะเนาะ ตอนนี้เขาจะเงียบให้ฟังให้พวกคุณฟังเพลงกันนะคะ To say goodbye อืม คือมีใครรู้บ้างว่า ระหว่างตรงตัวเกมกับตรงเสียงนี่มันแยกได้บ้างอะ <laughs> ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ เอิม Wi-Fi กูเป็นอะไรเหรอคะ อืม ซี นั่น something with the memories Let me feel the love that you don't fly. อายไหมเนี่ยกูร้องเพลง เพื่อมีโอกาสจะร้องเลย <laughs> Oh I love you เนี่ยมี Yes I do ด้วย เป็นไงล่ะ เราอยากรู้จังเลยว่าเราเปิดเพลงอะไรให้คนฟังฮะ เมืองอ่อนแอ เราว่าแม่งไม่อ่อนแอว่ะ จริงๆนะ Make me cry baby feel the love that you want that I side You love to say goodbye You make me cry make me smile เสียงกูเน่ามากค่ะ <laughs> ตอนนี้ทหารเรามีน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตีไม่แตกนี่ไม่แปลกเลยอะ อืม You เสียงหลงอะ เสร็จแล้วเพลงก็จบไปแล้ว จริงอะ จริงๆอะ เพลงนี้ชื่อว่าเพลง A Little Love นะคะ บอกชื่อไว้ก่อนเลย อืม ตีก็เข้าไป ตีกันเข้าไป ตีกันเข้าไป เออหลับไป มันยังรอด อาเชอร์ไม่รอดแล้วล่ะลูก เออ เออ ฝากตากผ้าหลังบ้านด้วย เออ กลับมาอย่างอับจน โชว์มีกี่ตัวแล้ว สามกลับเป็นสี่ตัวแล้วกัน เอาไปอีกตัว เอาไปอีกตัวนึงอะ ลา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  อืม Yes I do. The Family Mafia เนี่ยก็คือเป็นแคนเก่านะคะ ส่วน Kingdom Mafia ก็คือแคนปัจจุบันนะคะ <laughs> จะดูแคนค่ะจะกดออกทำไมคะ เอ็กปู มันต้องอันนี้ด้วยวะ อ่าฮะ น้ำม่วงห้าหมื่น อัปเกรดตัวกอบลินได้ อืม